สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาลงลึกในเอกสารที่น่าสนใจมาก ๆ ชิ้นหนึ่งนะคะ ว่าด้วยปัญหาใหญ่เลยที่กระทบสังคมไทยในหลาย ๆ มิติ โดยเฉพาะกับกลุ่มที่สำคัญมาก ๆ คือเด็กและเยาวชนของเราค่ะ เอกสารที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้ คือคู่มือรู้คิดรู้ทัน ป้องกันยาเสพติด หรือชื่ออังกฤษว่า Be Smart Say No to Drugs อันนี้จัดทำโดยปปสนะคะสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด แล้วก็ร่วมกับหน่วยงานการศึกษาหลายแห่งเลยค่ะ
ครับ สิ่งที่ทำให้คู่มือเล่มนี้มัน ต่างไปจากที่เราเคยเห็นกันนะครับ คือมันไม่ได้เน้นแค่บอกว่ายาเสพติดโทษเป็นยังไงแบบนั้นอย่างเดียว แต่เปลี่ยนมุมไปเน้นเรื่องการสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตให้กับเยาวชนเหมือนให้วัคซีนป้องกันยาเสพติดเลยว่างั้นเถอะครับ ซึ่งเป็นแนวคิดที่ ผมว่าสำคัญมากนะ
ใช่เลยค่ะ เหมือนกับว่าแทนที่เราจะรอให้ปัญหาเกิดแล้วค่อยแก้ใช่ไหมคะ อันนี้คือสร้างเกราะป้องกันจากข้างในตัวเด็กไปเลย น่าสนใจมากๆค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันเลยดีกว่าว่า คู่มือเนี้ยเขามีแนวคิด มีวิธีการทำงานยังไงในการสร้างเกราะที่ว่านี้กันค่ะ ก่อนอื่นมาดูที่มาที่ไปกันนิดนึงก่อนนะคะ ในคำนำของคู่มือเนี่ยเขาบอกไว้ชัดเลยว่า ปัญหายาเสพติดนี้เป็นวาระเร่งด่วนระดับชาติเลยนะ รัฐบาลตอนนั้นนะคะ ในคำนำมีการอ้างถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ให้ความสำคัญมากๆ กับการแก้ปัญหาแบบครบวงจรเลย ทั้งป้องกันปราบปรามแล้วก็บำบัดรักษา
ครับ แล้วหัวใจสำคัญที่คู่มือนี้พุ่งเป้าไปเลยก็คือการป้องกันในกลุ่มเด็กและเยาวชน ก็อย่างที่เรารู้กันว่าเป็นอนาคตของชาติ แต่ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงเหมือนกัน มีข้อมูลอ้างอิงจากปปส ในคู่มือที่ ค่อนข้างน่าตกใจนิดนึงนะครับ ว่าในปี 2555 เนี่ยพบว่านักเรียนระดับประถมหรือเด็กที่อายุต่ำกว่า 15 ปี หันมาใช้ยาเสพติดเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านะครับ ถึงเท่าตัวเลย
โห เพิ่มขึ้นเท่าตัวในกลุ่มเด็กเล็กขนาดนั้นเลยเหรอคะ อันนี้เป็นสัญญาณที่น่ากังวลจริง ๆ นะคะ มันยิ่งตอกย้ำเลยว่าทำไมการสร้างภูมิคุ้มกันตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย มันถึงสำคัญมากๆ คู่มือนี้ก็เลยเป็นผลจากการที่หลายหน่วยงานมากๆ มาร่วมมือกันจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ปปสอย่างเดียว แต่ยังมีกระทรวงศึกษาธิการ ทั้งสพฐสำนักงานปลัด สช อาชีวะ กศน แล้วก็มีกระทรวงมหาดไทย อย่างกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น มีกทมด้วย แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนักวิชาการ คุณครูที่ทำงานหน้างานจริง ๆ เรียกว่าระดมสมองกันเต็มที่เลยค่ะ ทีนี้จุดที่น่าสนใจมากๆ คือการเปลี่ยนมุมมองนะคะ แทนที่จะเน้นบอกแค่ว่า เออยาเสพติดไม่ดีนะ อย่าไปยุ่งนะ คู่มือนี้กลับมุ่งไปที่การพัฒนาสิ่งที่เรียกว่าทักษะชีวิตหรือ life skills เขามองว่าสิ่งนี้แหละคือเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เยาวชนรับมือกับสถานการณ์เสี่ยงต่างๆ ในชีวิตได้แบบมีประสิทธิภาพอะค่ะ
ถูกต้องเลยครับ คือทางสพฐหรือสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ย เขาได้วางกรอบองค์ประกอบสำคัญของทักษะชีวิตไว้ 4 ด้านหลักๆ นะครับ ซึ่ง 4 ด้านนี้แหละที่กลายมาเป็นแกนหลักในการพัฒนาภูมิคุ้มกันตามแนวทางของคู่มือนี้ มันประกอบไปด้วย 1 คือ การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น อันนี้ก็คือการรู้จักจุดเด่น จุดด้อยตัวเอง เข้าใจความแตกต่างหลากหลายภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น แล้วก็เคารพสิทธิคุณค่าของคนอื่นด้วยนะครับ 2 คือ การคิดวิเคราะห์ ตัดสินใจ แล้วก็แก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ อันนี้ก็เป็นความสามารถในการแบบแยกแยะข้อมูลข่าวสาร ประเมินสถานการณ์รอบด้าน หาทางเลือกแล้วก็ตัดสินใจแก้ปัญหาอย่างมีเหตุผลอย่างสร้างสรรค์ 3. การจัดการกับอารมณ์และความเครียด อันนี้สำคัญมากเลยครับ คือต้องรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง เข้าใจว่าเครียดเพราะอะไร แล้วก็รู้วิธีจัดการหรือผ่อนคลายอย่างเหมาะสม ไม่หันไปใช้ทางออกที่มันเป็นอันตราย และ 4 ครับ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น อันนี้เป็นเรื่องทักษะทางสังคมเลย การเข้าใจคนอื่น การสื่อสารได้เหมาะสม รวมถึงทักษะที่สำคัญมากๆอย่าง การปฏิเสธในเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็การทำงานร่วมกับคนอื่นได้ด้วยครับ
อืม ฟังดูแล้วนะคะ มันเป็นทักษะที่จำเป็นมาก ๆ กับชีวิตในยุคนี้จริง ๆ ไม่ใช่แค่เรื่องยาเสพติดอย่างเดียวเลย เหมือนการสร้างรากฐานที่แข็งแรงมาก ๆ ให้เด็ก ๆ รับมือกับความซับซ้อนต่างๆ ได้ ไม่ใช่แค่การท่องจำว่าอะไรห้ามทำอะไรไม่ควรทำใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ นั่นแหละครับ เลยทำให้โครงสร้างเนื้อหาในคู่มือเนี่ยเขาแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆ ส่วนแรกก็คือเรื่องการพัฒนาทักษะชีวิต เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดโดยตรงเลย ส่วนที่ 2 คือ แนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องยาเสพติดในแต่ละระดับชั้น อันนี้จะเชื่อมโยงกับตัวชี้วัด พฤติกรรมทักษะชีวิต และก็สมรรถนะที่ต้องการในแต่ละช่วงวัย และส่วนสุดท้ายคือ เนื้อหาสาระความรู้เรื่องยาเสพติดแบบตรงๆ เลยครับ
มีจุดหนึ่งที่ดูน่าสนใจมากเลยค่ะ คือเรื่องความยืดหยุ่นในการเอาไปใช้ เห็นว่าคุณครูสามารถบูรณาการเนื้อหาเข้ากับแผนการสอนปกติได้เลย อย่างวิชาสุขศึกษาพละศึกษาอะไรอย่างนี้ หรือถ้าอยากได้แบบสำเร็จรูป ก็หยิบแผนกิจกรรมในคู่มือไปใช้เลยก็ได้ แถมยังเปิดโอกาสให้คุณครูออกแบบกิจกรรมใหม่เองได้อีก แบบนี้ก็ปรับให้เข้ากับบริบทของเด็กๆ ได้ดีเลยนะคะ
ใช่ครับ มีความยืดหยุ่นสูงมาก แล้วก็ไม่ได้จำกัดแค่ในโรงเรียนสายสามัญเท่านั้นนะครับ ในคู่มือระบุชัดเลยว่า สามารถปรับใช้กับการศึกษานอกระบบ หรือกศน ในกลุ่มสาระทักษะการดำเนินชีวิตได้ หรือกับสายอาชีวศึกษา ในวิชาสุขศึกษา หรือทักษะการดำรงชีวิตเพื่อสุขภาวะ พวกนี้ก็ได้หมด รวมถึงกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอื่น ๆ ด้วย เช่น ชมรม ค่าย หรือแม้แต่กิจกรรมโฮมรูม หรือจะปรับไปใช้กับการเรียนออนไลน์ หรือหลักสูตรฐานสมรรถนะใหม่ ๆ ที่กำลังจะมา ก็ยังได้ แสดงว่าเขาคิดมาค่อนข้าง ครอบคลุมทีเดียวครับ
โอเคค่ะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพการเอาไปใช้จริงมากขึ้น เราลองมาดูตัวอย่างกิจกรรมกันหน่อยดีกว่าไหมคะ ว่าเขาแปลงไอเดียเรื่องทักษะชีวิต4ด้านเนี่ยออกมาเป็นกิจกรรมในห้องเรียนจริง ๆ ยังไงบ้าง เริ่มจากระดับประถมต้นก่อนเลยป.1 ถึงป.3 อันนี้น่าจะเน้นพื้นฐานมากๆก่อนใช่ไหมคะ มีตัวอย่างน่ารักน่ารักนะคะ อย่างกิจกรรมหนูแยกแยะได้ของป.1 เขาใช้บัตรภาพค่ะ เป็นรูปอาหารขนมต่างๆ เทียบกับภาพยาเสพติด แล้วให้นักเรียนชูป้าย yes หรือ no เพื่อฝึกแยกแยะสิ่งที่มีประโยชน์กับไม่มีประโยชน์ อ๋อ แบบนี้ก็คือการสร้างพื้นฐานการคิดวิเคราะห์แบบง่ายๆตั้งแต่เล็ก ๆ เลยนะคะ หรือมีอีกอันค่ะ มีนิทานระวังคนแปลกหน้า แล้วก็ต่อด้วยกิจกรรมคนที่ต้องสงสัย อันนี้ของตอนหนึ่งเหมือนกัน อันนี้คือสอนให้สังเกตให้ประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นจากคนแปลกหน้า สอนวิธีหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัย แล้วก็ฝึกขอความช่วยเหลือ ตรงนี้ก็เหมือนเชื่อมโยงกับทักษะการสร้างสัมพันธภาพ แล้วก็การปฏิเสธหรือการขอความช่วยเหลือในสถานการณ์เสี่ยงนะคะ พอโตขึ้นมาหน่อย อย่างป.2 มีกิจกรรมสมองพังเพราะยาเสพติด อันเนี้ยเขาพยายามเชื่อมโยงโทษของยาเสพติดกับอวัยวะสำคัญอย่างสมอง ใช้สื่อวิดีโอการ์ตูนชื่อคุณสมองยอดฮีโร่ แล้วก็มีเกมบันไดงูสอดแทรกความรู้ผลกระทบของยาเข้าไปด้วย อันนี้ก็เหมือนฝึกการคิดเชื่อมโยงเหตุผล แล้วก็การตระหนักในคุณค่าตัวเองว่าต้องดูแลสมอง ดูแลร่างกายนะคะ
พอขยับขึ้นมาระดับมัธยม ทักษะที่เน้นก็จะซับซ้อนขึ้นตามวัยนะครับ แล้วก็ตามโลกที่มันกว้างขึ้นของเด็กๆ ที่ต้องเจอกับสิ่งเร้า แล้วก็แรงกดดันที่มันต่างออกไปจากตอนประถม อย่างม.1 เนี่ยจะมีกิจกรรมที่เน้นเรื่องเท่าทันสื่อ แล้วก็ชัวร์ก่อนแชร์ อันนี้สำคัญมากเลยนะครับในยุคดิจิตอลแบบนี้ เพราะมันคือการฝึกทักษะการคิดวิเคราะห์ การประเมินความน่าเชื่อถือของข้อมูล โดยเฉพาะข้อมูลในโซเชียลมีเดียที่อาจจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับยาเสพติดปะปนเข้ามาได้ง่าย พอขึ้นม.2 ทักษะการปฏิเสธจะจริงจังมากขึ้นครับ มีกิจกรรมชื่อปฏิเสธอย่างไร อันนี้คือฝึกรับมือสถานการณ์กดดันต่างๆ เลย ทั้งจากเพื่อน หรือแม้แต่คนในครอบครัวหรือคนรักก็มีนะครับ นอกจากนี้ยังเริ่มใส่ความรู้ด้านกฎหมายเข้ามาด้วย ในกิจกรรมคนไหนต้องรับโทษ แล้วก็ให้ข้อมูลเรื่องกระบวนการบำบัดรักษาด้วย เพื่อให้เข้าใจภาพรวมมากขึ้นไปอีก พอถึงม.5 กิจกรรมอาจจะท้าทายขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ เช่น กิจกรรมแคมเปญ Say No to Drugs อันนี้คือให้นักเรียนลงมือสร้างสรรค์สื่อรณรงค์ด้วยตัวเองเลย ตรงนี้ต้องใช้ทักษะครบเลย ทั้งความรู้เรื่องยา การคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร และก็การทำงานเป็นทีมด้วยครับในแต่ละช่วงวัยจริง
ไม่ใช่แค่ให้ข้อมูลชุดเดียวแล้วใช้กับทุกคนไปเลย
ถูกต้องครับ แต่ในคู่มือเขาก็ย้ำนะครับว่าแค่การสอนในห้องเรียน หรือว่าจัดกิจกรรมอย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอ มันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่าระบบสนับสนุนอื่น ๆ ในโรงเรียนเข้ามาช่วยเสริมพลังด้วย ระบบที่ว่านี้ก็อย่างเช่น
ระบบข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับปัญหายาเสพติดในโรงเรียน แล้วก็ในชุมชนรอบๆ เพื่อให้รู้สถานการณ์จริง ระบบการป้องกันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่ชัดเจนในโรงเรียน ว่าถ้าเจอเคสต้องทำยังไง ระบบการให้คำปรึกษาที่ดี ไม่ว่าจะเป็นครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว หรือแม้แต่เพื่อนช่วยเพื่อน อันนี้ก็สำคัญ ระบบเฝ้าระวังแล้วก็แจ้งเตือนภัยยาเสพติด และที่ขาดไม่ได้เลย คือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง แล้วก็ชุมชนรอบๆ โรงเรียนครับ
ฟังดูแล้วมันคือการทำงานที่ต้องเชื่อมโยงกันเป็นระบบใหญ่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่หน้าที่ของคุณครูในห้องเรียนอย่างเดียว แต่ทั้งโรงเรียน ทั้งผู้ปกครอง ชุมชน ต้องเข้ามามีส่วนร่วมกันหมดเลย สรุปแล้วคู่มือรู้คิดรู้ทัน ป้องกันยาเสพติดฉบับนี้ก็เปรียบเหมือนกับแผนที่นำทางนะคะ ที่ค่อนข้างละเอียดแล้วก็เป็นระบบมากๆ ในการสร้างเกราะป้องกันยาเสพติดให้กับเยาวชน โดยมีทักษะชีวิตทั้ง 4 ด้านนี่แหละ เป็นอาวุธสำคัญเลย
ใช่ครับ หัวใจหลักคือการเปลี่ยนโฟกัสจากการให้ข้อมูล หรือว่าขู่ให้กลัวอย่างเดียว มาเป็นการสร้างความเข้มแข็งจากข้างในตัวเด็กเอง ทั้งการเห็นคุณค่าในตัวเอง เข้าใจผู้อื่น หรือ self awareness กับ empathy การคิดวิเคราะห์ แยกแยะ ตัดสินใจ แก้ปัญหาเป็น หรือ critical thinking กับ problem solving การรู้จักจัดการอารมณ์และความเครียดตัวเองอย่างเหมาะสม หรือ emotional regulation กับ stress management และทักษะทางสังคม ในการสร้างสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็ปฏิเสธสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ หรือ interpersonal relationship กับ communication skills ทักษะเหล่านี้แหละครับ ที่จะช่วยให้พวกเขาสามารถรับมือกับความเสี่ยงต่างๆ รอบตัวได้อย่างรู้เท่าทัน
ใช่เลยค่ะ เป็นการลงทุนสร้างวัคซีนชีวิตที่น่าจะให้ผลที่ยั่งยืนกว่าจริง ๆ นะคะ ทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันก็จุดประกายคำถามที่น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะคะ
นั่นสิครับ ในเมื่อคู่มือนี้เน้นการบูรณาการในระบบโรงเรียนเป็นหลัก ซึ่งก็เป็นแนวทางที่ดี แล้วก็เป็นระบบแล้วนะครับคำถามที่น่าขบคิดต่อก็คือ แล้วนอกรั้วโรงเรียนล่ะ บทบาทของครอบครัว ชุมชน ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่ใกล้ชิดเด็กที่สุดเลย จะเข้ามาช่วยส่งเสริม ต่อยอด หรือว่าหนุนเสริมทักษะชีวิตเหล่านี้ที่ปลูกฝังในโรงเรียนเนี่ย ให้มันหยั่งรากลึก แล้วก็แข็งแกร่งจริง ๆ ในตัวเยาวชนได้ยังไงบ้าง เพื่อให้ภูมิคุ้มกันนี้มันทำงานได้จริง เมื่อเขาออกไปเผชิญโลกภายนอกด้วยตัวเอง น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่สังคมเราคงต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปครับ